ขอดูหน้าเหมือนกันนะ
ดูหน้าใช่ไหม
ว้ายมันก็ต้องดูหน้านั่นแหละอย่าไปสนใจเลยครับพวกแบบนั้นน่ะมันหวังครับ แต่ผมไม่หวังอะไรกับคุณอยากคุยไปนานๆครับ
ไอรินเขานางฟ้าเขาไม่เอาหมาวัดมีเห็บหมัดเหมือนมึงหรอก
มึงรู้เนี่ยนางฟ้า พ่อมึงอะเห็บมัดแม่มึงเนี่ยไอ้มารผจญ
เฮ้ย
เธอไปไปเรเบล เอาของไปเก็บ
พี่มาลีครับมีคนบอกพี่ว่าเท่าหัวงู
เอ้า
คะ
อะครับทิติวุฒิ
ไปเรเบลปะ
ขา
วายวายเขามีผัวกูบอกแล้วว่าเขาไม่เอาเห็บหมัดเหมือนมึงหรอก
เห็บมัดแม่มึงน่ะเห็บมัดพ่อมึงอะเหมือนเขาเอามึงอะ นานเลยน่าจะประมาณแบบเออมั้ง
แต่ผม แต่ผมอยู่ที่ฟรีดอมมันก็ครึ่งชั่วโมงนะแต่มันโคตรไวเลยพี่ต๊อด
อันนี้เวทเหรอ
ครับผม
สวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยวครับ
เอาไหนพี่ออนอ๋อ
แป๊บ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  วายแป๊บ โอ้โหยบักแตงโม เออวันเด็กอะอยากมีเด็กอยากได้ของคริสต์มาสจัง คุณครับ คุณครับ
ค่ะ
วันนี้วันเด็กอะครับ
ค่ะ
เอออยากเป็นเด็กได้ไหมครับ อื้อหือ มีหวานใจยังอะครับ
หวานใจเหรอ
เออใช่ครับใช่
<laughs> ยิ้มยิ้ม
มียังครับ
ยังไม่มีค่ะ
เออแล้ว เอ้ยชื่ออะไรอะครับ แล้วชื่ออะไรอะครับ
เอาพี่อยากซุบซิบดิพี่ต๊อด
แล้วชื่ออะไรอะครับ เออไม่ต้องตอบหรอก
ชื่อ เอ้า
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างงั้นหนูไม่ใช่
<laughs>
โทษครับ โทษครับโทษ
ค่ะ
ขอโทษครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
เออ ชื่อตอดครับ
ชื่อตอดเหรอ
ใช่ครับใช่ ชื่อตอด
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมอ่ะ
หน้าตาพี่คล้ายๆนกฮูกอะ จ้องอยู่น่ะ น่ะ น่ะจ้องเลย
เอา
ขอดูหน้าเหมือนกันนะ
ดูหน้าใช่ไหม
ว้ายมันก็ต้องดูหน้านั่นแหละ เออแล้วก็ดูหน้าแล้วก็ดูตรงแก้มมันติดอะไรอ่ะโอ้โห
อ๋อเป็นโบค่ะเป็นโบ
อืม ไม่ติดใจบ้างเหรอครับ ขอติดใจด้วยได้ไหม เอาหนูสรุปมีแฟนยังเนี่ย
ยังค่ะ
อายุเท่าไหร่เหรอครับ
แก่จะลงโลง ถามหาวันเด็กไอ้เฒ่าหัวง
อายุเหรออายุ 22 ค่ะ
ู
<coughs> เนี่ยครับ ลงพ่อมึงอะ
แล้วอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ครับเนี่ยขอตอบก่อนครับแป๊บนึงเนี่ยครับ
เนี่ยอะไรอ่ะ
22เนี่ยครับเนี่ย ทั้งสองเลยเหรอครับเนี่ย ความหมายนะครับ
ไม่เข้าใจอ่ะ
รู้มือครับ
รู้มือไหมครับรู้มือร้อยไหมครับ
ไม่เข้าใจอ่ะ
นั่น <coughs> ไอ้แฟรงค์ โทรหาไอโอกับไอซีดิมันมายัง
โอ้
ไอ
เออแป๊บนึงนะคะขอกินข้าวก่อน
ได้ครับ อ้าว
ได้ครับได้ครับ เอาไงไอโอกับไอซีมายังน้อง
มาแล้วครับพี่
โอเค
ไอโอไก่ซีบอกกำลังมา
ใครนะ
ไอโอไก่ซี
พี่ต๊อดใครนะพี่
ไอโอกับไอซี
กินไหมคะกินด้วยไหม
ว้าย อย่ากินแบบนับโตะมัมมัมอะครับ
อาหม่ำกู๊ดบอยเหรอ
เออไปแลกเงินไหม
ไปก่อนเลยก็ได้น้องเดี๋ยวพี่ตามไป
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
เออ อันนี้มานี่ได้ไหมครับ
ไปไหนคะ
นี่ครับมานี่ครับ เสียงน่ารักด้วย มาคุยตรงนี้ครับมาตรงนี้ มาเล่นนานหรือยังครับ
เออเพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะ
เอาดีๆมาเล่นนานยังครับ
หนูเพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเล่นที่เนี่ย
ก็ใช่ค่ะหนูเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
ใช่เหรอ
เขาแบบมีแจกนู่นนั่นนี่
โหใช่ใช่ครับ
ก็เพิ่งเข้ามา
แล้วถามได้ไหมมาจากที่ไหนเหรอ
เออเพิ่งกลับมาเล่นนะคะ
อืม แล้ว เออ กลับมาเล่นแล้วแบบไม่มีแฟนจริงๆหรอครับขอย้ำนะ กลัวแบบ ไปกระตุกหนวดเสืออะไรอย่างนี้ไงว่ามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกไม่มีอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะเวลาพี่เล่นคุยกับสาวเอ้ยพอเวลาผมถามผู้สาวอะ
อ๋อ
ผมแบบเอาใจลงไปเล่นด้วยไง
อ๋อแต่เอาใจเล่นเร็วค่ะเลยเหรอ
มันก็อยากเล่นนะครับอยากเล่นทั้งคุณทั้งเอ้ยไม่ใช่ครับอยากเล่นทั้งในตัวเกมนอกแล้วก็นั่นนะครับ
เออหมายถึงข้างนอกด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ เล่นเล่นอย่างเงี้ยครับแบบเฮ้ยเอออย่างเงี้ยครับแบบเฮ้ยอย่างนี้ครับนี่
อืม
แบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เต้นด้วยได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ คือแล้ว ไม่มีทั้งสองเลยเหรอครับหมายถึงแฟนนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย ขอโทษนะครับที่ถาม ให้ผมลุยอย่าถามยาวได้เลยไหมครับ ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อชื่อไอรีน
ผมชื่อตอนนะครับ
อ๋อคุณตอดโอเคค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวพามากินข้าวที่นี่ครับ อ้าว ตรงนี้มันเป็นที่กดอาหารนะคุณมีอาหารไหมผมมีให้ มีกาแฟให้ด้วย
อ๋อ
ยังเรียนอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผม ผม23
สาธุ ถ้าไอแก่คนไหน
23 อ๋อเรียนอยู่หรือเปล่าคะจบแล้ว
มันมีเมียอยู่แล้ว
อุ้ย
และหาล่อซี่เด็กขอให้มันควยไม่แข็ง
ดีนะไม่ใช่กู ผมไม่มี อะไรนะครับ เสียงคุณหายอ่ะ
เรียนอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าจบแล้ว
อ๋อจบแล้วครับจบแล้วครับ
อืม
แล้วคุณล่ะครับ ยังเรียนอยู่เนาะเออเรียนอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ก็เพิ่ง
ขอโทษทีครับ
ก็เพิ่งถาม ไหนอันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ
ผมเขินนะครับโทษที
อ๋อเขินอะไร
อันนี้ทำมาม่าครับถ้าเราไปซื้อมาม่าร้านค้าแล้วเรามากดทำตรงนี้ครับเนี่ย กด E เพื่อเติมน้ำร้อนเนี่ยครับ
อืม แต่เมื่อกี้คุณตอนให้อะไรเนื้ออะไรสักอย่าง
มีส่องไหมครับ
ให้เนื้อย่างอะเหรอกดมาม่าเหรอ
ส่องดู ใช่ใช่ครับ ไม่
ทำไมทำไม่ได้
ไม่ใช่ครับคือ เออถ้าเราไปร้านค้านะครับมันจะมีมาม่าขายครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เอามาม่ามาต้มกินเอาครับที่เนี่ย ถ้าสมมุติเราไปหาเนื้ออะไรอย่างที่ผมให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเอาไว้แก้แบบหิวแก้ขัดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เวลาเราหิวมันก็หาอะไรแก้ขัด อืมก็มาม่าครับ เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่ไม่ค่อยขายครับ ที่เนี่ย
อืม
เออ จะถามว่า มาทุกวันไหมครับเนี่ย
ก็อาจจะอาจจะทุกวันอยู่ค่ะ
เออ
เพราะเพิ่งกลับมาก็น่าจะเล่นยาวอยู่
โอ้ยดีดีครับดีครับ มีคนมาจีบบ้างไหมครับตั้งแต่เล่นมาก่อนเลิกเล่นนะครับ
อ่า อ่ะตั้งแต่ก่อนเลิกเล่นเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ครับใช่
มีค่ะมี เพิ่งกลับมาก็มีอยู่
เออ อย่าไปสนใจเลยครับพวกแบบนั้นน่ะมันหวังครับ แต่ผมไม่หวังอะไรกับคุณอยากคุยไปนานๆครับ แล้วก็ค่อยไป
ใช่เหรอคะ
แล้วก็ค่อยไป happy ending ทีหลังครับ
ไอหน้าเหี้ยที่ไหนล่อเด็ก
เอ้า
อ๋อ
กูขอให้นิกรุมเย็ด
มึงเป็นอะไรเนี่ย ไอ้โชคชัยเนี่ย ใช่ครับผมไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้น
ใช่เหรอคะเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
ไปทานข้าวด้วยกัน แบบอย่างนั้นก็พอแล้วครับ แบบทำความรู้จักกันก่อนนะครับ
อ๋อ ก็ดีค่ะค่อยๆแบบค่อยๆไปค่อยๆไป
นี่ครับ ยี่กูเจอกำลังเขาได้เขาเข็มเลยเวนเนี่ย นั่นนะครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจก็ขอลอง ผมขอลองคุยก่อนได้ไหมครับ
เออได้ค่ะ
เออ เบอร์934001ครับส่งข้อความมาให้หน่อยได้ไหมครับ มันชื่ออะไรวะ คนดูเขาชื่ออะไรนะ
มีค่ะ มีผัวแล้ว
เอ้ากูให้ไอ้นี่นะนี่ให้กูให้ไอ้น้องผมไม่ได้เอาเอง ผมให้ไอ้นี่ทิติวูสหาให้น้องมัน
ใช่ไหมคะถูกไหม
934001อะครับ เออ934001ครับ อืม ไอริน
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ชื่อตอสนะครับต๊อดตี้ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ เออถ้าผมคุยกับคุณอยู่แล้วมีคนมาจีบคุณ จะให้เขาคุยอยู่ไหมครับ ถ้าสมมติแบบเริ่มแต่วันเนี้ยครับ <coughs> อืม ฮัลโหลครับ
หมายถึงว่า อยากให้ตัดเลยอะเหรอ
ไม่ใช่ครับแบบมีคนมาจีบอย่างเงี้ย ก็บอกว่ามีคนคุยได้ไหมครับ
ให้บอกไปว่ามีคนคุยแล้วอะเหรอ
ใช่ใช่ครับ เออยังก็ได้ครับยังก็ได้ครับ ค่อยๆคุยกันก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ
เนาะครับเนาะ
ได้ ค่ะ
โอ้โห
คนนี้ผมขอนะครับ พี่มาลีทิติวุฒิ
ได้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 น้องได้ได้ แล้วเล่นถึงกี่โมงเหรอครับ
ไอรินกับไอเหี้ย
อ้าว
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไปนอนแล้วค่ะ
ไอลิงไก่เหี้ยพ่อมึง
อันนี้คุณตอนเล่น แก๊งเหรอคะ
เออมาเล่นช่วยมาหาลุงครับ ทุกที
มาหาลุง
ใช่ครับทุกทีผมอยู่อีกที่แต่ว่ามาเดินเล่นหาลุงครับ
อ๋อ ที่อยู่ที่นี่ประจำเหรอ
ถ้ามันมีอะไรเด็ดๆดีๆก็น่าจะอยู่ยาวครับ
อ๋อ
เนี่ยดูตาผมดิ
เราเห็นอะไรเด็ดๆดีๆยังคะ
เออ เห็นแล้วครับ
อะไรเหรอคะ
คุณไงครับ น่าจะดีน่าจะเด็ดด้วย
ไม่หรอก
นะ
อลินแบบ อลินแบบเป็นคนแบบจืดๆชืดๆอะ
ไม่เป็นไรครับผมชอบกินแบบจืดๆชืดๆแม่ทำพวกชอบทำตอนผมเป็นเด็กแม่ชอบทำอันนี้ให้กินครับ อ่าแกงจืดอะครับ
อ๋อ
แสดงว่าใจตรงกันนะครับเนี่ย
อืม
อะไรจืดๆผมกินหมดเลยครับ
ไอรินเขานางฟ้าเขาไม่เอาหมาวัดมีเห็บหมัดเหมือนมึงหรอก
มึงรู้เนี่ยนางฟ้า พ่อมึงอะเห็บมัดแม่มึงเนี่ยไอ้มารผจญไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เธอไปไปเรเบล เอาของไปเก็บ
พี่มาลีครับมีคนบอกพี่ว่าเท่าหัวงู
เอ้า
ฮะ
อะครับทิติวุฒิ
ไปเรเบลปะ
โอ้คุณตอนเดี๋ยวไอรินไปก่อนนะคะ
มาเร็วขึ้นมา
ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ โอเคค่ะ
อะ ไงวะ นี่อย่างวะ โอ้กูรอดตั้งนาน หยอดไปหลายมุก ผัวเดินมาเธอ อุ้ม เฮ้ย วักฟัก ตอนแรกนึกว่าแต่สาวโดนคารม โอ้ยเฮียโดนหลอก โหเฮียเอ้ย โอ้วักฟัก โอ้ เฮ้ยอย่าไปหาตันลง TikTok นะ โอ้โหเฮียแม่งโดนหลอกวักฟักเลยเฮีย โอ้ นี่แล้วกูหยอดมุกไปหลายเม็ด โอ้โหแล้วเขาแบบ ไรเยียงสา
วายวายเขามีผัวกูบอกแล้วว่าเขาไม่เอาเห็บหมัดเหมือนมึงหรอก
เห็บมัดแม่มึงน่ะเห็บมัดพ่อมึงอ่ะเหมือนเขาเอามึงอ่ะ ไอจีราวุธเหมือนเขาเอามึงอ่ะ
ตาพี่มาละหนองง
โอ้ยเฮียเห็บมัดพ่อมึงนะ อ๋อพงพี่สวัสดีครับพี่พงษ์พัฒน์พี่พงษ์พันธ์สวัสดีครับ โอ้โหตานั่งเขินผัวเขานั่งขำไอ้เหี้ยแล้วผัวเขาขำด้วยนะ
ผัวเขาเราเขินสมน้ำหน้าไอหัวงูจริงๆไม่ได้ว่าพี่นะ
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ แล้วมันเบิกรถยังไงเนี่ยโอ้เบิกไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ อะไรวะไอ้เหี้ย กูช็อตเลยเหี้ยเมื่อกี้น่ะ อะไรวะไอ้เหี้ย เพิ่งบอกไปห้ามบอกนู่นนี่ว่าห้ามมีเฟซโอ้ยเหี้ย ช็อตเลย เดินหาพาวรถไม่เจอเนี่ย ไอ้เหี้ย เบิกรถตรงไหนวะคนดู เบิกรถตรงไหนอะครับ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โดนซ้ำอีก
ตอดผัวสำรอง
ผมไม่ใช่ผัวสำรองไม่ได้เป็นอะไรกับเขาผมแค่ถามเขาเขาบอกเขาไม่มีผัว
ราคาชุดจับเลยนะเฮีย
โอ้อะไรวะงงว่ะไอ้เหี้ย ราคาชุด JK เลยนะเฮีย โอ้
เขาคุยกับมึงเล่นๆใครจะเอาหน้าอย่างกะจิ้งจกกูจะรั่ว
อ้าว จิ้งจกพ่อมึงไงน่ะจิ้งจกพ่อมึงอ่ะ พ่อมึงหรือเปล่าน่ะจิ้งจกน่ะส้นตีน
เป็นไงล่ะแกงจืด
ไอ้ที่นี่ล้อหลอกนะเป็นไงล่ะแกงจืด ว่าแล้วที่เขาเงียบๆเขาขำกูไอ้เหี้ย
ไอตะไอผัวสำรองคุยตั้งนานหำแข็งฟรีกูจะหลุด
โอ้ไอ้เหี้ย
เป็นได้แค่เห็บหมัดแหละตะเอ้ยเห็บหมัดอะรู้จักเปล่า
เห็บหมัดพ่อมึงดิ ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วเขามารอเล่นลามสุกทำไมวะ สาดจะจีบให้น้องไอ้เหี้ยโดน ผมไม่ได้วอลลี่ครับผมไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ได้เอาเอง ผมมีคนของใจอยู่แล้ว เออ อันนั้นเอาให้ทิติวุฒิ อันนั้นของทิติวุฒิครับไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมสักหน่อยอันนั้นของทิติวุฒิ ผมเนี่ย รู้ใจอยู่แล้วครับ
ตึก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 
มาแล้วน้องโทษทีไปครับยากันมาไปทำอะไรมา
โอ้โหโอ้ครับครับพี่
เผลอกดยากันไปดิ
อืมอืมเนี่ยอืม
ขับไปบ้านมาโทษที
เอาเลยถ้าจะโกหกกับน้องกับนุ่งอ่ะเอาเลย
โอ้ยดูไม่
พูดตามตรงก็ไม่มีใครว่าแล้วเนี่ย
โดนดิ มีผัวดิ
นั่นไงเห็นไหม
ไอ้เฮียแล้วหลอกคุยกูตั้งนาน
นั่นไง
ที่เขายอมมาคุยกับมึงเพราะ
เอ้าแล้วทำไม
แล้วผัวเดินมา
เขารอผัว
เขาไม่
รู้ไหมทำยังไงเธอ
มารับ
ทำไม
ปะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมูป่าปากห้อย
แล้วบอกพี่ไม่มีผัว แล้วผัวเดินมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
ฮัลโหลเธอปะ อย่างเงี้ย
น่านออกลูกจีบให้น้องตอแหล
นั่นไง
ที่เขาคุยกับมึงเพราะเขารอผัวมารับ
รีเซิร์ฟด่วนอีก
ดูดิผม
มึงลองไปดูย้อนหลังเอาเองได้เฮียกูยังงงเลย
10 นาที
ผมเสียใจกับพี่มาลี
โอ้
ไปนี่ไหมพี่
ทำไมจีบไม่ติดฮ่อ
เทนนิ่งไหม
เสียใจ พี่มาลีไม่มีทักษะการจีบ
มันจะรีแล้วนี่อย่างหน่วงอะตอนเนี้ย
พี่ก็หาให
เลย
ดีเลยด้วย
้
ดีเลยจัดอะอย่างหน่วงอะเล่นไม่มันเลย
นอกแบบเต็มข้างนอกอย่าง
ควายครับ
ไม่เฮีย
นี้ไง
ไม่มีวัวเลยครับ
อย่างงัดร้านต่อยเฮียต้อง
ผมไม่ได้เอาเอง
โง่
นั้นอะ
ตัวผมอ่ะไม่ได้เอาเองเลยอันนี้มันไม่ใช่เขาสเปคผมอยู่แล้ว
เซิร์ฟรีมันชอบมางัดฟรีกันในพวกเนี้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอย่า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 
มันไม่ใช่เขาไม่ใช่สเปคผมอยู่แล้ว คนนั้นน่ะ คืออันนั้นน่ะผมให้น้องเขาไม่ใช่สเปคผม